สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาทำตะโกนะครับ สำหรับต้นนี้เป็นตะโกเก่าแก่ที่ปลูกเป็นไม้ดัดมาก่อน ในคลิปนี้จะมาทำการขุดขึ้นมาแล้วก็มาลื้อราก มา วิเคราะห์ทรงปรับองศาการปลูก เพื่อทำเป็นบอนไซ ใน ข้าว ก่อนนั้นผมเข่ง ได้เขียงถิ่มไว้ครับ เขียงถิ่มไว้เพราะว่ามันเป็นไม้ดัดสูงสูง สูงเพียงข้อนะครับแต่ก็ทำการเขียงเพื่อจะให้มันแตกกิ่งก้านต่ำๆเอาไว้ในความตั้งใจก็อยากจะทำเป็นทรงต้น แต่เป็นไม้มีสามลำแต่ในความตั้งใจจะคัดออก ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาลื้อ เคลียร์รากแล้วก็จะคัด สองลำนี้ออกไปเหลือลำแม่ไว้ลำเดียว จะสร้างเป็นลักษณะทรงต้นครับ ก็ได้ ขุดลื้อออกมาจากกระถางเรียบร้อยครับ มีรากอยู่ข้างบนอย่างมากมายหนาแน่นครับที่มีรอยเสียมขุดสับออกไป เพราะว่าเป็นกระถางปากอ้อมเวลาเอาขึ้นเอาขึ้นยากต้องได้ขุด ขุดดินออกไปก่อนแล้วค่อยยกตุ้มขึ้นมาได้เพราะว่า กระถางเดิมเป็นกระถาง มังกรปากอ้อม การทำไม้ ปลูกไม้บอนไซต้องทำในกระถางปากกว้างครับเวลายกขึ้นจากกระถางจะทำได้ง่าย แต่สำหรับไม้ดัดก็นิยมใส่กระถางปากอ้อมเพราะว่า ไม้ดัดจะบ่นิยมเปลี่ยนดินครับปลูกไว้ยี่สิบสามสิบปีก็ ดินเดิมอยู่นั่นแหละเติม ปุ๋ยคอกบ้างนิดหน่อย ครับเพราะว่า เป็นการ ตัดตัดแต่งแต่ง ซ้ำๆซักๆแต่บอนไซต้องมีการดูแลระบบรากมีการเปลี่ยนดินเพื่อให้ไม้ดู มีชีวิตชีวาอยู่ตลอดและก็ มีการเปลี่ยนแปลง ใน ทางที่ดีขึ้น อยู่ตลอดรักษาความ งามเอาไว้แล้วก็ส่งเสริมความงาม ขึ้นไป เรื่อยๆครับสำหรับบอนไซเป็นไม้ที่ต้องดูแลกันตลอด คือถ้าหยุดดูแลก็ ผิดรูปเสียทรง สำหรับคลิปนี้ก็นำมา ปรับปรุงจากไม้กระถางไม้ดัดมาเป็นบอนไซ รากแน่นมากๆครับด้านบนแต่ด้านล่างเนี่ย ค่อนข้างเน่าเสียหายไปเยอะเพราะว่า รากไปอุดก้นกระถางแล้วระบายน้ำบ่ได้ รากข้างล่างก็เน่าหายเสียหายไป แทบจะบ่มีรากครับข้างล่าง นะครับข้างล่างเนี่ยบ่ค่อยมีราก จะมีรากข้างบน แล้วรากเส้นที่คดงออ้อมกระถางก็เน่าเสียไปเกือบหมดครับ เหลือเพียงรากฝอย แต่ก็เป็นผลดีครับการนำมาทำบอนไซเพราะว่า มีรากฝอยเยอะก็ทำให้ไม้แข็งแรงไวแล้วก็ติดไว นี่ครับนี่ลำนี่ก็เป็นการแตกตาออกมาแล้วก็ โตขึ้นจนเป็นลำต้นครับ อาจจะได้อีกต้นหนึ่งเล็กๆ ตะโกต้นนี้เป็นตะโกเก่าแก่มากๆครับอายุเกือบยี่สิบปีหรือว่ายี่สิบปี ในที่ถูกปลูกเลี้ยงในกระถางใบ มา บ่เคยทำการเปลี่ยนดิน เลย ก็เลย นำมาเพื่อที่จะมาทำเป็นบอนไซก็ทำการเคียงเอาไว้ก็ มีกิ่งแตกขึ้นมา ก็มี กิ่งหนึ่ง แล้วก็กิ่งสองแต่กิ่งสองนี่ตำแหน่งบ่ค่อยดีเพราะว่าแตกออกมาตรงข้ามกับกิ่งหนึ่ง ค่อนข้างอยู่ตรงข้ามกันเลยก็เลย อาจจะต้องมีการปรับปรุง เดี๋ยว ในคลิปนี้เอาเข้ากระถางแล้วก็ค่อยมา วิเคราะห์ว่าจะแก้ไขยังไงให้มันดู สมส่วนกิ่งหนึ่งกับกิ่งสองบ่อยู่ใกล้กันเกินไป ให้มีช่องไฟให้มีความ โปร่ง บ่ทึบกันจนเกินไปซ้อนกันจนเกินไป ครับรากด้านล่างบ่ค่อยมีเสียหายเน่าเสียไปหมด เดี๋ยวต้อง ทำกัน ตัดเอาลำที่แตกออกมาจากโคนออกไปจะได้ เห็นรูปเห็นร่างซะก่อนครับ เพราะว่าดูตอนนี้ก็จะดูมีเป็นสองลำซ้อนกัน ครับนี่ ลำนี่ซ้อนกันขึ้นมาก็จะ ถ้าจะทำเป็นทรงโค่นคู่ก็คงจะบ่เหมาะครับเพราะว่า มันชิดติดกันจนเกินไป ก็จะทำการ ตัดออก เพราะว่าในความตั้งใจ ที่เคียงเอาไว้ก็ตั้งใจจะทำเป็นทรงต้นอยู่อยู่แล้วแต่เดิม อันนี้ก็ ต้องเคียงออกไปเพื่อให้โชว์ความ อ้วนของโคน ครับ แต่โค่นสวยนะครับต้นนี้โค่นอวบใหญ่ดี เป็นไม้ที่ ที่โค่นงามสมบูรณ์แบบครับต้นนี้ แต่กิ่งที่แตกออกมายังบ่ได้แต่ต้องทำการปรับปรุงพัฒนาไปอีก เดี๋ยวนำใส่กระถางแล้วก็ มา วิเคราะห์ กันอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวตัดกิ่งนี้ออกกัน ลำนี้ ดูคัดคัด เบียดกัน ครับตัดออกแล้วก็จะองศาการปลูกก็จะปลูกอยู่ประมาณ นี่ครับเดี๋ยว แต่งตุ่มนิดหน่อย ตัดรากแก้วออก เพราะว่าจะได้เตรียมตุ่มให้บางเอาไว้เพื่อจะ ในอนาคตเพื่อจะได้นำเข้ากระถางบอนไซได้ง่ายครับ ก็เลยต้องทำการแต่งตุ่มให้บางเอาไว้เลย รากแก้วกับเส้นบ่ใหญ่ครับเพราะว่า เป็น เน่าเสียหายไปเกือบหมดครับจะเหลือแค่รากฝอยอยู่ด้านบน ก็เป็นผลดีครับมีรากฝอยอยู่ด้านบนเยอะๆอาจจะทำให้ไม้ติดง่ายแข็งแรงเร็ว สางง่ายครับเพราะว่า แผลด้านล่างมีหน่อยเพราะว่าตัดรากแก้วหน่อย ก็จะฟื้นตัวเร็ว ครับอาจจะปลูกอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ ครับองศาการปลูก ก็มีกิ่งมีก้านมา ให้เลือกพอสมควรครับ แต่ก็ยังบ่ได้เป็นที่พอใจก็เดี๋ยวจะ ทำการ ปลูกลงกระถางแล้วมาวิเคราะห์รูปทรงกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเข้ากระถางกันเลยครับ ปลูก ลงกระถางเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยว ทำการรดน้ำ ดูรูปทรงก็ พอใช้ได้แต่ก็ยังดูขัดหูขัดตาเพราะว่า กิ่งหนึ่งก็ ค่อนข้างจะแตกอยู่หัวเขียงจนเกินไป ถ้าแตกต่ำลงมาอีกก็จะทำให้แผลดู slope ก็จะดูเนียนตาขึ้น อันนี้ก็น่าจะต้องทำการแก้ไขครับ แก้ไขให้แตกต่ำลงมา แล้วกิ่งสองก็แตกตรงข้ามกับกิ่งหนึ่ง ก็เป็นที่ ขัด หูขัดตาครับ เพราะว่ากิ่งบ่ไล่ระดับ อันนี้ก็ ก็ต้องแก้ไขครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปแก้ไข จะมีวิธีแก้ไขยังไง เดี๋ยวมาคอยติดตามกัน ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ติดตามใน อี พี สอง ในการแก้ไข รูปทรง เพื่อให้ดู เนียนตาสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ